สวัสดีครับ ผมก Paisarn Technic ครับวันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยตรงรุ่นครับกับรถ มาสด้า BT-50PRO ครับรุ่น 4 ประตูครับวันนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นจอขนาด 9 นิ้วครับแบรนด์ของ อัลฟ่าคุสติค RAM 2 ROM 32 ครับ 8 core ครับหน้ากากชิ้นนี้ครับเปลี่ยนใหม่หมดทั้งชิ้นเลยครับทั้งหมดเลยนะครับมาถึงแบบนี้เลยนะครับช่องแอร์ย้ายกลับมาตำแหน่งเดิมปุ่มไฟนะครับเซ็นทรัลล็อกกับไฟฉุกเฉินก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงนะครับ แรม2 ROM 32 มีข้อดีครับมีข้อดีครับมีคิวปรับแต่งเสียงครับถึง 48 band นะครับเลือกการปรับแต่งเสียงในเรื่องของ sub bass นะครับได้ด้วยนะครับในเรื่องของ sub box นะครับตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับระบบเสียง DSP มีด้วยนะครับมีไมค์บลูทูธครับสำหรับผู้โทรศัพท์แยกให้ต่างหากนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มี USB ให้ 2 ช่องเล่นนะครับไว้ในลิ้นชักตรงนี้นะครับ แน่นอนครับกับการเล่นนะครับ YouTube นะครับซึ่งถือว่ามีความเร็วนะครับแล้วก็มีความเร็วความแรงใช้ได้เลยนะครับกับตัวนี้นะครับ ภาพสวยมากๆนะครับมาแล้วนะครับแบ่ง2หน้าจอได้ครับในการที่เราจะนะครับ แบ่งระหว่างการดู YouTube กับแผนที่นำทางได้เลยครับแอปพลิเคชันครับในการที่ลูกค้าติดกล้องบันทึกหน้านะครับ Android ตัวนี้ด้วยนะครับ สามารถครับชัดเจนมากๆเลยครับ ชัดมากๆทั้งบันทึกได้ทั้งหน้าและหลังด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ บันทึกได้ทั้งหน้าและหลังนะครับ ครับแบบนี้เลยนะครับ Google Map นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ มีความชัดเจนครับแล้วก็รวดเร็วนะครับ สนใจครับกับจอแอนดรอยตรงรุ่นนะครับกับรถนะครับ มาสด้า BT-50PRO อยากจะเปลี่ยนเป็นจอแอนดรอยตรงรุ่นนะครับสามารถทักทายมาคุยกับผมหัวนะครับที่ร้านไพศาลที่หนองแคได้ทุกวันครับอยากจะติดตะเภกไหนแบบไหนทักทายมาคุยกันได้ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ